มันไม่เห็นคอมเมนต์มั้งพี่อย่างนั้นนะ
สวัสดีครับผมอันแน่ออนทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขการเดินทางครับ ตอนนี้ผมกำลังมองจอคอมพิวเตอร์อยู่ครับพอดีผมนั่งอยู่ที่ในร้านอาหารริมหนองตุงครับแล้วก็มันมืดมากพอดีผมไม่ได้เสียบปลั๊กไฟนะ ถ้าเพื่อนๆมอง ผม เสียง ผมเปล่าแล้วก็เดี๋ยวผมจะให้น้องสาวคนสวยมาคุยกับเพื่อนๆนะครับ สาวสวยคนนี้เป็นสาวสวยจากไล่กังนะถึงแม้ว่าเธอจะมีครอบครัวไปแล้วแต่เธอก็ยังสวยและน่ารักเหมือนเดิมครับ น้องเขาได้รับฉายาว่านางเอกหัวล้านวิว <laughs> เมื่อกี้พี่ไปอ่านในเฟซมา
ใครเป็นคนตั้งฉายาเนี่ย
ไม่รู้เขาบอกนางเอกหัวล้านวิวนะ
ใครเป็นคนตั้งฉายาเนี่ย
แต่วันนี้สวยมากนะ
อยากรู้จักจัง
น่ารักเหมือนเดิมนะหัวเราะเก่งมากนะก็ตั้งแต่ตอนผมเจอน้องเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าน้องคุยเฮฮาตะ ปาร์ตี้มาตลอดเลยนะก็เดี๋ยวผมจะสารทุกข์สุขดิบของน้องให้ฟังครับแล้วก็ก่อนไปจะให้ชมวิวหนองตุงในช่วงวันนี้วันที่2 เมษายนพ.ศ. 2560 ครับที่นี่มืดมากนะเมื่อคืนฝนตก ทั้งคืนเลยแล้วตอนนี้อากาศหนาวนะ นางเอกหัวล้านวิว
ไม่เอาอะ อยากรู้จริงใครเป็นคนตั้งฉายาเนี่ย
โอเค ได้ยินเสียงหัวเราะมาแต่ไกลก็น่าจะไม่พลาดนะเดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ มีคนทายว่าบัวแก้วเยอะเพราะว่าโพสในเฟซไปแล้วนะ กระตุกครับพอดีว่าผมใช้เน็ตมือถือแชร์ hotspot Wi-Fi มันกระตุกนิดหน่อยนะครับ ก็ให้น้องบัวแก้วเป็นคนคุยดีกว่านะครับผมจะอ่านคอมเมนต์ก่อนนะครับ นะเดี๋ยว วันนี้คือเจอน้องบัวแก้วนะก็คุยกับน้องบัวแก้วก่อนพรุ่งนี้จะมีนางเอกจากเดือนละหนอ2คนนะมะรืนจะมีนางเอกจากวัดซาวมะรืนมาเรื่องอาจจะมีนางเอกจากบ้านอื่นมาแต่ยังไม่บอกเป็นใครนะก็จะเป็นนางเอกเน็ตไอดอลแล้วก็นางเอกที่ผมได้เจอตัวแล้วด้วยร่วมงานกันมาโดยตลอดนะแต่วันนี้ผมจะให้นางเอก คนนี้มาคุยก่อนนะมาเร็วนางเอกหัวล้านวิวมา
โอ้ อยากรู้จริงใครเป็นคนตั้งฉายา
สวัสดีก่อนเป็นภาษาไทย
สวัสดีค่ะ เนี่ย
นี่ไงคุยได้เลยมันเป็นอันนี้อยู่แล้วนะเดี๋ยวพี่จะอ่านคอม
ในคอมเมนต์
ไม่เดี๋ยวพี่จะอ่านคอมเมนต์ให้ฟังโบแก้วสามารถพูดได้เลยว่า ยังไงเดี๋ยวพี่จะอ่านคำถามให้ฟัง ทักเป็นภาษาไตใหญ่พี่ฟังนี่คำไตที่น้องเป็นคน พูดเมื่อตอนที่เราเจอกันครั้งแรกที่ร้านอ่ะแล้วก็พี่ว่าเสียให้พูด สาวพูดพูดในคำนั้นหน่อยดิ สาวดี
ไปก่อน
อะไรเนี่ย
สวัสดีค่ะ
พูดได้ดิ
ยังไง
แบบ
พูดแบบนี้
วันนี้โบแก้วจะมามาคุยอะไรเป็นภาษาที่ คำไตที่น้องคุยอ่ะ
คำไตเหรอ คุย
อันนี้ไม่เป็นไรก็คือน้องทักไปแล้วนะน้องยังเขินนิดหน่อยนะก็ไม่เป็นไรเวลาสาวเขินเจอสาวสวยเขินกล้องก็จะเป็นแบบนี้นะ มีคนบอกเขาให้ดูหน่อย
อ๋อ ทำไมมึงอ่ะ
เนาะ
เขินอ่ะ
ก็คุยกับโบแก้วอยู่ว่าฝนตกเมื่อคืนทำอะไร ผมก็บอกว่าจะไปจับกบกับจับปลาโบแก้วบอกว่าผมคิดลึก คนมีแฟนน่าจะเป็นอย่างนี้ประจำเลยนะ เมื่อไหร่จะมีน้องโบแก้ว
โอ้
นะ
อันนี้ยังตอบไม่ได้ค่ะ
เน็ตหลุดนะเดี๋ยวตอบไม่ได้เหรอ นะคุยได้คุยได้นะ คิดถึงฟองทิพย์ ฟองทิพย์
ของที่เขาเรียนอยู่ค่ะ
นวล ฟองทิพย์คือใครฟองทิพย์เดือนละเหนือเปล่า คนละคนกัน
ไม่รู้สิคนละคนเหรอ
ฟองทิพย์นี่คือฟองทิพย์ที่บ้านไหลกลางไหม ที่พูดถึงนี่ฟองทิพย์ไหน
ไม่รู้เขาคงจะคิดเขาคงจะหมายถึงจามพองมั้งคะ
อ๋อจำถ้าจำพองยังอยู่ถ้าฟองทิพย์เดือนละเหนือกับนวลล่าต้องพรุ่งนี้นะครับ สวยจริงๆนะเมื่อครั้งที่แล้วมาไม่สวยขนาดนี้ตอนนี้ผอมลงมาเยอะ
<laughs>
นะ พี่กำลังอ่านคอมเมนต์อยู่ว่าแล้วก็ให้โบแก้วตอบนะ โบแก้วไม่ใช่แล้วนะคนละเรื่องนะน้องสาวที่แสนดีครับอันนี้คือน้องจริงๆน้องเขาน่ารักและก็อัธยาศัยดีนะครับบอกก่อนเลยนะ ที่สาวอยู่ท่าขี้เหล็กวันนี้อาจจะยังไม่เจอแต่ว่าถ้าผมไปท่าขี้เหล็กผมอาจจะเจอคำสาวหรือไม่ก็หอมเดียวว่ากันอีกทีหนึงนะครับอาจจะถ่ายทอดสดที่ร้าน ที่ผมไม่เคยกินกาแฟหรืออะไรเงี้ยนะครับต้องรอชมนะวันนี้คือจะคุยถึงบัวแก้วคนเดียวเลยนะ แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ทำงานค่ะ
ทำงานอะไรอ่ะ
งานเย็บผ้า มาหัดเย็บผ้า มาอะไร
เหรอ
เป็นแล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนอยู่ตอนนี้อยู่บ้านไหลกลางหรือว่าบ้านปก
อยู่ไหลกังค่ะ
นะ
ไม่ไปไหนแล้วนอกจากบ้านไหนกัง <laughs> ไม่อยากไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่ติดต่อนางเอกบ้านปกมาให้พี่รู้จักเลย มีคนอยากรู้จัก
ไม่ได้
ขายคั่ว
ไม่ขายแล้วก็ช่วงนี้มันมีงานแต่งแล้วก็มันก็ใกล้ปีใหม่ไงเขาไม่ขายแล้ว
อ๋อ เขา จะคั่วช่วงไหน
ก็จะเที่ยว ขายครัว ไม่รู้สิลำนาดมั้ง
เสร็จก็จะไข่ว่าที่ว่าจะพี่ไม่ได้อยู่ไม่
ไม่ได้อยู่
ได้ไปนะเสียดายนะ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวบัวแก้วจะชวน เชื่อนะ อะไรนะบุญบุญเลยนะ คำอะไรนะชื่ออะไรที่บ้านปกคำพูนไปเที่ยวน้ำเขิน
คำพู น้ำคืน <laughs> ได้น้องชวนก่อน
ไม่ มีเราจะชวนคำพูนไปเที่ยวน้ำเขินไม่พูดเล่นนะคือไม่ยังไม่ชวนนะคือผมแซวน้องๆเล่นนะก็คือก็คุยได้ในระดับหนึ่งนะคำพูนยังไม่ได้สนิทมากเลยขนาดนั้นนะแต่ว่าน้องน่ารักอยู่นะครับก็ปีกันเองดีไม่ถือตัว ก็จะน่ารักคล้ายๆโบแก้วนะ
น่ารักกว่า เขาสวยกว่า
ไม่
ยอมรับยอมรับ
นางเอกผมไม่มีใครมาไอ้นี่ได้เลยพี่เชื่อเลย
จริงอะ
จริง
อยากจะโสดจัง โอ้ยเอาพูดอย่างนั้นสิ
บัวแก้วนี่พูดอย่างนี้เดี๋ยวไฟกลับไป จัดการพี่ไม่รู้นะ
ถ้ามีโอกาสโสดโอ้จะไม่แต่งเลย
นะ
โสดถึงตายเลยล่ะ
โอ้ย
แต่ว่าถ้าหากว่าโสดจะมีใครจีบไหมอะ
คุยเรื่องอื่นคุยถามแล้วอยู่บ้าน พี่ยังไม่จีบแกคนหนึ่งอ่ะ
รู้เราเป็นแค่พี่น้องกัน
เห็นไหมเห็นไหม
รักแบบพี่รักแบบน้องไง
อ่าเออ นั่นแล้วก็ เดี๋ยวถามก่อนแล้วทุกวันเนี้ยอยู่บ้านพ่อบ้านแม่นี่คือแล้วแฟนมาอยู่ด้วยไหม
แฟนมาอยู่ด้วย
แฟนก็มาอยู่ที่นี่แล้ว
ค่ะ
แล้วบ้านโป่งนี่จะไปอยู่ช่วงไหนอ่ะ
ไม่รู้สิก็ถ้าเวลาไปก็เวลาเขาบ้านนั้นมีงานก็ไปเวลาว่างๆก็ไปอยู่
อืม
แต่ไม่ได้ไปบ่อยเพราะว่าเราต้องทำงาน
แล้วตัวเองทำงานอะไร
เย็บผ้า
เย็บผ้าเออตอนนี้โบแก้วเย็บผ้าเป็นชุดไตเหรอ
<laughs> สั่งได้นะคะ <laughs> แต่จะส่งไปยังไง
อ่ะโฆษณาเลยโฆษณาเลย ตัดแล้วตัดแล้วใส่ได้ไหมพี่กลัวตัดให้เขาแล้วเขาใส่ไม่ได้ไง
อันก็ต้องบอกไงว่าเออใส่เสื้อผ้าไซส์อะไร มันก็ต้องมีเล็กนิดนึงใหญ่นิดนึงถ้าว่าตัวเขามาถึงเชียงตุงแล้วก็เอออย่างนั้นอะใส่ได้แน่นอน
เนาะ อ๋อนะ
เป๊ะๆเลยล่ะ
อ๋อนะ ขยับมานั่งใกล้ๆหน่อยดิไม่อยู่หน้าจอเลยพอดีว่า มืดมันมืดมันมืดมันจะไม่เห็นหน้าคนสวยไง นะมีคนหัวเราะบัวแก้วสายฮา
ใช่หาตลอด
พี่ชินเข้ามาแล้วเปล่าวะดูดิพี่ชินอ่ะมีอะไรจะฝากถึงพี่ชินไหมชินอย่าง
คิดถึงมา
เป็นอะไรกับพี่ชินหมดเนี่ยเห็นทักมาเลยก็หาแต่บัวแก้วบอก
ก เป็นพี่น้องกัน
เหรอพี่จะไม่ค่อยมั่นใจพี่ชินของบัวแก้วแล้วเนี่ย
ทำไมอ่ะ <laughs> ทำไม
อะไรไป
อ๋อ
ผัดกะเพราไม่มี
ไม่มี
เอาไข่ทอดมา
เออไปอุจอเลย
แล้วสั่ งอย่างอื่นให้พี่ดิ เอาอะไรก็ได้ผัดเผ็ดผัดหมูผัดอะไรก็ได้
ทำมิจอ เอาไม่เอาข้าวผัด
เอาเป็นแบบแกงหรือเป็นผัดอะไรก็ได้ ผัดเผ็ดอะผัดเผ็ด
อะไรอ่ะ
ไก่อะ
เออ
ชิคเก้น อ่ะงา ไม่เอางา fish ไอ้บัวด้วยเออเอาปลาอะไรก็ได้มาสั่งมาตวง
ปลาใช่ไหม <laughs>
เออ
ဟုတ်တယ်ငါရှိရှင်
งานชิชะเออโอเค
ငါကြော်တော့မဟုတ်ဘူး
คือสั่งอะไร
ပါ ပါငါဘာလိုမျိုးရှိလဲ
โอเคนั่นแหละโอเค
มีแค่อย่างเดียว
สั่งผัดกะเพราไปเขาสั่งเมนูทั้งร้านต้มยำส้มตำอะไรก็แล้วแต่เขารู้จักผัดกะเพราอย่างเดียวเพราะ
<laughs> จะว่าอย่างเดียว
ผัดกะเพราไม่มีให้กินด้วยนะอดไป
อดไป
นะก็เมื่อกี้พูดภาษาเมียนมานะ
ใช่ภาษาเนี้ยมากพอได้อยู่แต่บางคำก็ดื่มบ้าง
พูดเป็นไหม งานะ หัวเราะให้เพื่อนๆฟังหน่อยเขาอยากฟังเสียงโบ
<laughs> ทำไมอ่ะ
นะ หัวเราะที
บางคนเขาบอกว่าโหหัวเราะได้ใจมาก แต่ก็เป็นคนอย่างนี้แหละชอบหัวเราะอย่างนี้
เฮ้ยแฟนเจ้าไอ้มองหน้า
เขาเขินเขินอยู่
อย่าไปยุ่งนะเดี๋ยวเขามากับแฟนเขานะ
ไม่เป็นไรเคยคุยกับแฟนเขาอยู่
บัวแก้วเอกลักษณ์คนเดิมเลย คือ
ตอนที่เขายังไม่แต่ที่น้องตอนที่น้องยังไม่เลิกกับคนนี้
เขาแต่งแล้ว ตอนที่ไข่คั่วนะ
เอาเดี๋ยว
คน นี้มาร้านไหม คนนี้มาร้านไหมตอนที่ไข่คั่ว
ขายคู่เหรอมามีเรื่องกันด้วย <laughs> ดำๆเลยเอาร้านแตกกระจุยกระจายเลย
คนนี้มาคั่วเหรออ๋อตอนที่ไข่คั่วคนนี้ไม่ได้เหรออ๋อ
มาดิ
สวยผมแล้วครับพอดีมาเจอ <laughs> เด็กน้องบัวแก้วขาว ฮัลโหลตายแน่ นะ ก็ใครจะถามสารทุกข์สุขดิบถึงบัวแก้วบ้างก็ได้นะตอนนี้ผมรออาหารอยู่ผมสั่ง อาหารกินอยู่ที่ร้านอาหาร Don't Forget ใช่เป็นภาษาไทยหรือภาษาเมียนมาไหมที่ร้านนี้
เนียนมานี่เขาเรียกว่าอะไรนะเต็งชิน
เต็งชินร้านเต็งชิน ที่นี่คือร้านเต็งชิน
แต่ถ้าหากว่า ภาษาขืนยังไม่รู้นะ
ที่ชมที่สุด
ที่ชม
ไม่ใช่ที่ส่งน้ำหน้านะ ก็ มีคนบอกว่าวิว อะไรอะ รีวิวผมภาษาอังกฤษผมไม่เก่งโทษทีนะก็แต่รู้ว่าเป็นชื่อน้องบัวแก้วอยู่นะครับบัวแก้วมาเที่ยวระยองไหมนี่ รู้จักระยองไหม
ไม่รู้จักก็อยากไปอยู่ตอนไปกรุงเทพน้อยใจมากแต่ไปแพร่น่ะ
อ้าวไปเมื่อไหร่
ก็น้องบอกพี่ไงว่าไปงานศพคุณแม่บัวตอง
อ๋อ
ตอนที่พี่บอกว่าจะไปลาวน่ะน้องน้อยใจมาก ตอนน้องไม่ไปเมื่อไหร่จะมาเที่ยวไทยเมื่อไหร่จะมาเที่ยวไทยแต่พอไปไม่มีใครมาหาสักคน
เฮ้ย น่าฟังไว้เลย
น้อยใจมาก
น้องไปกรุงเทพแล้วไม่มีใครมาหาดีแต่ทักมาในเฟซแล้วก็ในคอมเมนต์แต่ว่าจริงๆแล้วไม่ยอมมาทักน้องไปกรุงเทพไปกี่วัน
ไปก็5-6 วันอยู่
โอ้โห5 วันแล้วพี่ไปลาวถ้าพี่ไม่ไปลาวก็คงได้เจอน้องพี่รับปากเลยนะถ้ามาจากกรุงเทพแล้วไม่ไปหาน้องนี่คือ
ใช่ น้องน้อยใจมากเลยก็คิดว่า ถ้าไปไทยครั้งนี้คงจะมีใครมาหาบ้าง
นะอ๋อ
แต่ สุดท้ายไม่มีใครมาเลย
ไม่มีใครมาเลยนะโอเค นะ ก็นะ5-6 วันน้องอยู่ไม่มีใครมาแต่พอนี้จะให้น้องไปนะ
ใช่
มาแล้วครับเดี๋ยวดูโบแก้วสั่งก่อนโบแก้วสั่งอะไรไป
เป็นของพี่
อันนี้ของพี่สั่งสมูทตี้บลูเบอรี่ของโบแก้วสั่งไอติม ว้าน่ากินขนาดเลยนะ ให้ดูก่อนนี่คือ
หน้าตาของอา
หน้าตาของไม่ได้ต้องดูหน้าตาโบแก้วนะพี่รอผัดกะเพราอยู่ ดูทุกวันใกล้จะได้ไปพม่าแล้วนะ
อย่าลืมมาหาน้องบ้างนะคะ คิดถึงอยู่คิดถึงอยู่
ถามแฟนก่อนนะ
ไม่เป็นไรเขาเข้าใจอยู่
เราเข้าใจอยู่นะ ถ้าไปหาบัวแก้วเนี่ยถ้าจะไปทำให้บัวแก้วทำอาหารนี่ต้องออกค่ากับข้าวและค่าแรงให้น้องค่าเหนื่อยให้น้องด้วยนะไม่ใช่ ไปเดี๋ยวให้น้องทำกินฟรีจริงๆอะน้องก็จะไปเก็บผัก
เก็บผัก
ให้กินก็ได้ผักตามข้างนาผักกูด
ใช่
แล้วมีอะไร
แม่ไปเก็บอยู่ทุกวันเนี่ย
ตอนนี้มีอะไรบ้างผักที่บ้าน
ผักเหรอ
ฤดูเนี้ยมี
ฤดูนี้มีผักกูด ผักกูดผักน้ำเยอะมาก
เยอะไหม ผักหนามเยอะมาก
ใช่ ก็ถ้าหากว่าแดดออกอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยจะมีมันก็ขายก็ได้ราคาดีแต่ตอนนี้ฝนตกมันก็มีเยอะ มี
เราได้เก็บไปขายไหม
เก็บไปขาย
เมื่อ
ก็ได้หลายตังค์อยู่นะ
ตอนนี้บัวแก้วไปขายแล้วแม่ไปขาย
แม่ไปขายแม่ไปเก็บน้องไม่ว่างเพราะว่าต้องมาทำงาน
ไม่ว่างนะ ก็ได้คุยกับนางเอกของผมวันนี้นะพยายามจะคุย กับน้องให้เป็นกันเองที่สุดนะน้องจะได้ไม่เขินเพราะว่าจริงๆพอเอานางเอกมาแต่ละคนเนี่ยถ้าถ่ายทอดสดเดี๋ยวส่วนใหญ่เขินทุกคนเลยนะแต่ว่าก็อยากจะมีเพื่อนเดี๋ยว ใครนะ ที่อยู่วัดซาวกล่องคำจริงๆกล่องคำวันนี้ติดงานผมนัดวันที่4นะโบแก้วอาจจะโบแก้วไปเพื่อนก็ได้กลัวกล่องคำเขินกล่องคำก็ค่อนข้างจะอายอยู่ให้คุยกันนะเพราะว่าเป็นพี่ญาติพี่น้องกันอยู่แล้วนะ ก็มีคนชมเยอะถึงว่าจะมีแฟนแล้วแต่ก็ยังสวยอยู่ฝนตกหรือเปล่าโบแก้วเมื่อคืนที่บ้าน
ตกค่ะ
ตกเยอะอยู่
ตกหนักอยู่
แล้วอากาศเย็นมาก
ไฟก็ดับด้วย
ใช่ไฟดับด้วยเข้าทางเลยฝนตกไฟดับ
ไม่ใช่แฟนไป จับกลม
<laughs> ฝนตกไฟดับพอดี <laughs> โอเค แล้วก็บัวแก้วคุยน่ารักนะดูทุกตอนคุณอันแน่ผมอ่านนะพอดีผมอ่านชื่อไม่เห็นพอดีหน้าจอผมมืดบัวแก้วก็มองไม่ค่อยเห็นนะแต่พี่จะถามให้นะ คุณแอดจังแนทเนี่ยผมรู้สึกว่าจะเป็น คนที่ <laughs> ถามเยอะมากนะแต่ว่าก็ดีนะเขามาคอมเมนต์ในเฟซอะไรก็ผมรู้สึกก็โอเคเลยสู้บัวแก้วไม่ได้อะฮะน้องแป้งเขินสู้บัวแก้วไม่ได้น้อง คือบัวแก้วน่ารัก
โอ้ น้องเขินมากเลย
นี่ ชอบเสียงหัวเราะบัวแก้ว ที่นั่นหนาวไหมบัวแก้วตอบดิ
หนาวค่ะ
ตอนนี้เย็นมากจริงๆผมหนาวมาก
อากาศเย็นๆ
เย็นมาก แล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูชมวิวหนองตุงก่อนไปด้านหลังบัวแก้วจริงๆเป็นพระชีนิ้วเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูแป๊บหนึ่งนะ บัวแก้วนั่งเฉยๆไม่เป็นไรคือต้องจับโน้ตบุ๊กขึ้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดหันโน้ตบุ๊กมาทางนี้มันจะมองไม่เห็นนะนี่คือริมหนองตุงนะ เพื่อนๆดูช้าๆนะนี่คือน้องบัวแก้วด้านหลังเป็น วิวของริมหนองตุงแล้วมีพระชี้นิ้วเห็นไหม นี่คือหนองตุงนะครับด้านล่างนะเดี๋ยวจะเอาโน้ตบุ๊กตั้งไว้ที่เดิมนะเพราะว่ามุมมันมืดมากครับก็เลยต้องเอามุมนี้นะเพราะว่าผมมองไม่เห็นตัวหนังสือแล้วก็มองไม่เห็นหน้าเพื่อนๆเลยแต่อยากจะเห็นน้องบัวแก้วให้ชัดเจนที่สุดนะ นี่ดูบัวแก้วต่อไปนะ เดี๋ยวจะอ่านคำถามไปด้วยนะระหว่างรออาหารถ้าอาหารมาแล้วผมก็จะปิดการถ่ายทอดสดนะครับ แป๊บนึง ผมมองไม่เห็นมากเลย ได้อยู่นะ ก็อ่านคำถามก่อนนะ อ๋อยังไม่ถึงเวลานั้นนะก็รอให้ อะไรดีๆก่อนนะมันก็น่าจะมีโอกาสนะคุยกับซิมฮังอยู่ซิมฮังก็อยากให้ผมมาร่วมธุรกิจอยู่แต่ผมบอกว่า ยังไม่ดีกว่านะวันนี้ซิมฮังอยู่บ้านนะตอนแรกจะชวนกันไปที่เมืองคากก็กลัวเมา
กูเมา ทำไม
ผมว่าจะได้ไปเมา
สาวที่นั่นเขากินเหล้าเก่งเหรอ
กินเหล้าเก่งเนาะใส่จับให้กินเหล้ามากก็จะไปหมู่บ้านกระชินที่เมืองคาก แต่ว่า มันต้องรอให้ฝนเป็นทำท่าจะตกก็เลยไม่ไป หอมเดียวน่ารักหอมเดียวเดี๋ยวไว้เจอทีอยู่ที่เดี๋ยวผมไปทักเด็กคงได้เจอหอมเดียวแล้วมันก็คำเสาครับคุยไปแล้ว คนดังนี้เห็นชัดแจ๋วโอ้ดีมากเลยนวลล่าไม่เขินนวลล่ามากับฟองทิพย์พรุ่งนี้รอดูนะแต่ดู confirm เวลาก่อนถ้าฝนไม่ตกนะนวลล่ากับฟองทิพย์มา
พี่นนท์ล่าเขาชินแล้วไงเขาถึงไม่เขินอ่ะ เพราะเขาออกกล้องบ่อยมั้งไม่รู้สิ
นะ เขาเบื่อขี้หน้าพี่แล้ว
<laughs> ทำไมอ่ะ
ไม่รู้นะ ฮัลโหลมาแล้วครับ เดี๋ยวดูหน้าตาอาหารก่อนใกล้มาเสร็จแล้วได้ทอดมันนะ โอ้ทอดมันที่นี่น่ากินมากนี่ทอดมันไก่ใช่ป่ะ ให้ดูก่อนนี่คือทอดมันไก่นะก็คือจะเอาน้องมาเลี้ยงข้าวกลางวันก่อนไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า น่ากินน่ากินน่ากินภาษาไทยนี่คืออะไร
คือ ดีกิน
ฮะ
ดีกินเนี่ย
ดีกินอ๋อคือน่ากินคือดีกินนะ คือเรื่องสั่งอาหารไม่เป็นเลยครับก็เลยชี้เอาเมนูเอานะครับ <laughs> แล้วเขาไม่ยอมเอาคน
น้องก็ไม่ถนัดเรื่องอาหารด้วยเรื่องสั่งนี่ไม่ถนัดอ่ะถ้าเรื่องทำนี่ถนัดอยู่
เขาไม่ยอมเอา ไม่ยอมเอาคนที่พูดภาษาไทยหรือคำไทยได้มาคุยด้วยก็เลยงงไปหมดเลยนะหอมเดียวโอ้โหมีคนพูดถึงหอมเดียวเยอะนะก็คนเดียวหรือเปล่าไม่รู้นะแฟนคลับน้องหอมเดียว สามสาวหนองเงินสามสาวหนองเงินเนี่ยถ้าจะไปบ้านหนองเงินนี้จะไม่มีสัญญาณเลยมันจะไม่มีนะ
ของเงินเนาะก็มีญาติอยู่ที่นั่นอยู่แล้วก็รู้จักที่นั่นอยู่
ไม่เขาอยากรู้จักไอสีพองแสงนวลแล้วก็ฟองทิพย์บ้านหนองเงิน
อ๋อไม่รู้สิไม่เคยเห็นหน้าเขานะไม่รู้จักสาวบ้านเขา
อ๋อนะ
แต่รู้จัก เออ
แต่โซนฝั่งกาดเต่า
ตรง
คือ
พังกระเต่าได้รู้จัก
มันจะมีสองเส้นไปเชียงตุงเนี่ยจะมีสามเส้นเวลาวาวัดพระเจ้าหลวงเนี่ยมันจะมีโซนไปทางออกไปทางเชียงตุงหนึ่งนะ
มีสามเส้นใช่
บอกก่อนแล้วก็จะมีทางไปทางกาดฟ้า
กัดพระใช่
แล้วก็มีกาดเต่า จริงๆมันจะมีพวกกาดบุ้งอะไรอีก
มันมีกัดเต่ากัดปุ้งแล้วก็
กาดฟ้า
กัดฟ้ามีสามเส้น
นั่นแหละมันก็เลยแบบ
มันมีอีกเส้นหนึ่งไปพม่าทางนี้
ไม่ ใช่ไปทางเมืองเปงอ่ะ
<laughs> เปิงเป็งทางนี้เหรอไม่รู้สิคิดเราไปทางนี้นะ
ไม่ใช่ อันนี้ไม่ไปทางไหนพี่ไม่เคยรู้เลยไปพม่าของโบแก้วอ่ะ
ทางนี้เหรอเขาบอกว่าไปพม่าทางนี้มันก็จะมีไปทางนี้มันจะไปเจอ น้ำพุร้อนไงเดี๋ยวน้องพาไปดูเนี่ยไร่ชาตรงนู้นน่ะ
อ๋อ อ๋อไร
ที่บอกว่าจะพาไปน่ะ
อ๋อมีได้ใช้นะแต่พี่ดูก่อนว่าตอนนี้คนดูเยอะไหม
ที่วิวนั้นสวยนะ
นะวิวนั้นสวยนะ
มีวัดให้ด้วย วิวที่นั่นก็สวยดี
ได้ อืม ต้องมีงบเท่าไหร่จะเที่ยวได้ผมตอบส่วนตัวเลยคือตั้งเป้าไว้วันละพันนะถ้าไม่มีไกด์อะไรก็เหลือเฟือแต่ถ้ามีไกด์ก็ลองคิดคำนวณดูนะ น้องอ่อนลืมพี่แน่แล้วเหรอครับน้องอ่อนอยู่ฝั่งไทยครับติดต่อมา4 วันติดต่อไม่ได้ตอนแรกก็จะให้น้องอ่อนมาคุยสัก1 วันแต่น้องอ่อนอยู่ฝั่งไทยติดต่อไม่ได้เลยนะ ก็อาจจะเดี๋ยวจะทักทางเฟซไปถ้าเกิดน้องอ่อนมาหรือว่าอะไรเงี้ยก็ว่าอีกทีนึง กล่องคำเจอกันวันที่4นะครับนัดไปแล้วพี่อยู่เชียงตุง นานไหมครับรอบนี้ไม่นานครับก็เดี๋ยวต้องไปรับเพื่อนๆจากฝั่งไทยมานิดหน่อยครับอยู่ประมาณไม่กี่วันก็ไปแล้ว ชอบทุกคนครับพรีเซนเตอร์โดยเฉพาะน้องอ่อนนะเป็นคำน้องอ่อน
พี่อ่อนน่ารักบอกตรงน้องก็ชอบพี่อ่อน
เอางี้ บัวแก้ว พี่บอกตรงๆเลยพี่ถามก่อน บัวแก้วเนี่ยเป็นคนดูมีคนดูยอดวิวเยอะมากล้านกว่าวิว บัวแก้วรู้จักนางเอกพี่ทุกคนไหม
ไม่รู้จักทุกคน
เพราะนางเอกพี่เยอะ
ใช่
นางเอกคนไหนที่ไม่ได้ถามว่าสวยที่สุดนะถามว่า ชอบมากที่สุด
ชอบมากที่สุดเหรอก็มีพี่อ่อนกับพี่แป้งอ่ะ
เนาะ เพราะว่าอะไรถึงชอบเขา
ไม่รู้สิรู้สึกว่าปลื้มอ่ะ
ปลื้มเหรอโอ้นะ
รู้สึกว่าเขาสวยเขาน่ารักดีปลื้มอ่ะ
เหรอ
ปลื้มสองคนนี้มากที่สุดเลย
อ่อนกับแป้งนะ ออกคลิปคู่กับพี่เนี่ยนะคราวที่แล้วนะ ทำใจลำบากมากเลย <laughs> พูดเล่นนะไม่มีอะไรนะผมพูดเล่นนะ ถ้าเลือกวันนี้คนใดคนหนึ่งจะเลือกใคร
อะไรคนหนึ่งเหรอ
ไอ้ตัดให้คิดนานๆให้คิดนานๆนี่คือทางของคลิปโบแก้วเล่นๆสนุกๆนะอย่าคิดเยอะนะผมไม่อยากให้เพื่อนๆคิดเยอะนะ เลือกมาหนึ่งคน
หนึ่งคนเหรอพี่แป้งมั้ง
เนาะ
เพราะ
เพราะว่าอะไร
พี่แป้งน่ารักกว่า
เดี๋ยวข้าหน้าอ่อนไม่มาคุยด้วยแล้ว
ไม่ใช่ พี่แป้งคุยเก่งกว่า
เหรอ
พี่อ่อนไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ
นะ ก็นี่คือฟังนางเอกล้านวิวของผมนะครับก็ล้านไว้ก็ดูหัวดิ
ถ้ารู้ว่าจะเล่นสายยายังไม่เอาละไปตัดเลยตรงนี้
นางเอกหัวล้านวิวเฮ้ยสวยแล้วก็คือไม่ได้เตรียมกันนะก็คือว่าผมโทรไปหาน้องเมื่อเช้าแล้วก็อยากจะให้น้องมาคุยนะแล้วก็
ยังไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาเลย
เฮ้ยน่ารักอยู่แล้วพี่ชอบความเป็นของน้องบัวแก้วแล้ว
ธรรมชาติธรรมชาติ
แล้วนี่ถ้าเกิดจะไปขายข้วยไหมเขาห้ามขายหรือยังมีแฟนแล้วเนี่ย
เขาไม่ให้ขายแต่ถ้าว่าขายเหล้าขายอะไรเนี่ยเขาไม่ให้ขายถ้าขายแบบว่าของทั่วๆไปนะเขาขายอยู่
ไม่เขาห้ามแล้วใช่ไหมตอนนี้ขายขั้วหรือว่าอะไรพี่ไม่เข้าใจ ที่น้องพูดเนี่ย
ก็แบบว่าเหมือนที่น้องขายตอนเป็นสาวๆเนี่ยเขาไม่ให้ขายแล้วเพราะมีสามีแล้วเพราะว่าถ้าว่า
อ๋อ
มีบ่าวๆมาจีบเนี่ยเขา
คือ ไม่ใช่เดี๋ยวคุณฟัง
รับไม่ไหวไง
กฎหมายเขาให้ขายอยู่คือขนบความธรรมเนียมเขาให้ขายอยู่กฎหมายเขายังไม่ผิดกฎหมายแต่ว่าผัวไม่ขาย <laughs> เข้าใจแล้ว เข้าใจนะครับคือคนที่มีสามีแล้วมีอย่างเงี้ยไม่ให้ขายคือถ้ามีแฟนอ่ะ ไม่เกี่ยวแต่ถ้าแต่งงานแล้วคือห้ามขายก่อนเลย
ก็ถ้าหากว่าไปขายด้วยกันแบบว่า
นะ
มีสามีกันทุกคนไปขายเนี่ยก็ไม่เป็นไร
อ๋อ ถ้ามีแฟนแล้วก็ไม่ขายก็ไม่เป็นไรแต่จะมาจีบนู่นมาจีบนี่คือไม่ได้แล้ว
อืม ไม่ได้
คือขายแบบเปิดร้านค้า
ก็เราก็บอกไปไงว่าถ้ามาจีบนี่ไม่ได้ถ้า
อ๋อ
เข้ามาเฉยๆนี่ได้
เออนะ แล้วก็ว่าถ้าโบแก้วมีหลานจะให้พี่ รับเลี้ยงหลานดีไหม เห็นแม่อย่างนี้ผมไม่รับนะ
ทำไมอ่ะ
พูดเล่นน่ารักนะ ก็
ไม่รู้สิถ้าคำว่าหลานนี้เออ
หลานพี่แต่ลูกบัวแก้วไง
อ๋อ
นะจะเอานางเอกมาให้ได้ทุกคนแต่ว่าถ้านางเอกคนไหนที่มีความสนิทกับคนนางเอกคนนั้นอย่างเช่น ถ้ามี
มีเรื่องกันประมาณนี้มั้ง
ไม่ใช่คือถ้าสนิทกันนะพี่ก็จะเอานางเอกสองคนนั้นมาคุยเป็นเพื่อนกันบางทีคิดว่าบัวแก้วไม่อายบัวแก้วน่ารักอยู่แล้วไงแต่ว่าถ้าเกิด
อ๋อ อ๋อ โหไม่อายเหรอขนาดนี้พี่คิดว่าน้องไม่อายเหรอเนี่ย
บัว
ใช่เหรอพี่
เสียงหัวเราะกลบเกลื่อนความอายได้นะสำหรับบัวแก้วนะ ก็ ไว้รอเอางี้ดีกว่า พรุ่งนี้นะก็เดี๋ยวจะรอชมน้อง โนล่ากับน้องฟองทิพย์ดีกว่านะ มาลืนวันที่4เป็นน้องกองคำ ส่วนอีก 2-3 วันถัดไปผมจะดูว่าจะมีหอมเดียวจะมีคำเสาจะมีอ่อนหรือเปล่าผมตั้งใจไว้นะเพราะว่าอยู่ใกล้ในเมืองแล้วก็ เลยนะ ก่อนที่คลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องถ่ายคลิปน้องเขากินข้าวก่อนนะครับก็จะเพาะถ่ายทอดสดตรงนี้นะพรุ่งนี้ น้องฟองคิดว่าผมจะขอเพราะก็ไม่อยากถ่ายคลิปวิดีโอแล้วนะเพราะว่าน้องเขาก็ออกคลิปบ่อยก็เข้าใจนะบอกเพื่อนก่อนนะก็คืออาจจะถ่ายทอดสดคนที่อยากเห็นมนล่าแล้วก็อยากเห็นฟองทิพย์แล้วก็ได้คุยเงี้ยรอพรุ่งนี้นะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะเที่ยงนะอาจจะชวนน้องมากินข้าวแต่อาจจะเป็นร้านอื่นก็เป็นได้ ให้ขาย <laughs> อันนี้แหละ จริงป่ะคือกฎหมายไม่ผิด
ไม่ใช่ถามได้
เขาไม่ห้าม ไม่ก็ถามครอบครัวไม่ขายคือพี่ก็นึกว่าเขาห้ามขายพี่ว่าคนอื่นยังขายทำไมโบแก้วขายนะเอาก็คือแฟนให้ขาย นะ
แฟนนะให้อยู่แต่น้องแบบว่าเออไม่เป็นไรไม่ขายดีกว่าถ้าขายแล้วเออยังไงอ่ะ น้องต้องทำงานอีกอ่ะมันยุ่งอ่ะ
นะจะตอบคนที่ตอบสุภาพนะขอคนที่คุยสุภาพนะยังไงก็อย่าลืมติดตามชมการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนลายความสุขในการเดินทางนะ บัวแก้วกล่าวคำลาเป็นคำไตแบบที่พี่เจอบัวแก้วครั้งแรกที่เจอคำเสาอะทีไหมก็คือเชิญชวนคนอะมาเที่ยวที่เชียงตุงอะ
ยังไงอ่ะ อืม
เศร้าๆดีค่ะเศร้าๆพี่จำได้อยู่อยากให้พูดแบบนั้นเลยอะ
ก็ อ๋อเอางั้นเหรอ สวัสดีค่ะ พี่น้อง พี่น้องไทยก่อมาแอวเจียงตุ้งหลายๆเนอะค่ะเออเจียงตุ้งก่ออ่ะไปคนกันนะคะค่ะอากาศ อาหารก็อร่อยค่ะ
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆครับก็หวังว่าน้องบัวแก้วนั้นจะได้มีทริปการเดินทางไปกับพี่นิดนึงนะพี่อาจจะติดต่อให้น้องคำพูนให้ติดต่อน้องคำพูนให้เป็นนางเอกของพี่คนต่อไปก็ได้อาจจะสักคลิปหนึ่งเมื่อที่แล้วติดต่อไว้แต่พี่ไม่ว่างเองพี่รีบ
ก็เดี๋ยวน้องคุยกับเขาให้ก็ได้
มานะ จะไปไหนจะพาไปเล่นน้ำเขินนะ <laughs> พูดเล่นแล้วแต่อะไรก็ได้
ไปได้ไปได้เพราะเขาไปอยู่
อ๋อนะ ก็รอชมยังมีหลายคนคือแต่ว่าผมก็จะไม่เอานางเอกเยอะแล้วจะเอามาครั้งหนึ่งก็ทริปละคนสองคนเพื่อเป็นสีสันและบรรยากาศนะกับการเดินทางมาที่เชียงตุงนะขึ้นชื่อว่า พูดเป็นภาษาเดียวกับเราได้นะผมก็เลยคิดว่าไปตรงไหนอยู่ตรงไหนก็ทำให้รู้สึกเหมือนอยู่ที่บ้านหรือญาตินะ ก็ฟังทางของการทางของการเดินทางของอันแน่ทัวร์กินเที่ยวนอนออนไลน์ความสุขด้วยการเดินทางนะครับ ก็ไม่อ่านคอมเมนต์แล้วนะแล้วก็เจอกันนะครับ ให้ทุกชม ก่อนนะ ครับ นี่ครับปูปี มัน แก้วเมาส์หายบอกแก้ว
ฮะ
อยู่ชี้ที่ไหนฮะ เมาส์หาย
เมาส์
หาไม่เจอครับ รอ <laughs> ไปแล้ว เพื่อนๆเห็นปะเนี่ย พี่ลองดูนี่นะพี่ หมดแล้วบอกแก้ว ปิดยังครับเดี๋ยวนะ
เมาส์อยู่ด้วยอ่ะ ยังไงแล้วอะ
หายไปแล้ว <laughs> ยังไม่ปิดอีกนะ <laughs> เดี๋ยวพี่เอง มาแล้วมาแล้ว เอา
<laughs>